เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาชมถั่วงอกที่ว่าเพาะไว้ด้านนอกนะครับ เป็นแบบทดลองทดสอบนะครับผม อันนี้ลองเอาแบบมาเพาะไว้ด้านนอก ด้านนอกของโรงเรือนนะครับ นี่ครับโรงเรือนก็ปิดค่อนข้างมิดชิดนิดนึงเรื่องเรื่องแสงนะครับ ให้แบบค่อนข้างอับแสงนิดนึง แล้วก็ที่อยู่ด้านนอกนี่มันจะแบบพื้นที่ทั่วๆไปแหละครับโล่งๆ ตรงนี้มันมีแสง มาเบิงมาเบิงว่ามันถ้าเจอแสงมันจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ อย่างที่เห็นครับ มันจะเป็นสีเขียวนะครับ เพราะว่าพวกถั่วงอกเนี่ยมันจะไวต่อแสงนะครับผม นี่ได้ครบกำหนดเก็บจริงๆ เดี๋ยวนะ ลงไปเช้าวันที่วันที่สาม แปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็คือเอ่อเรียกว่าหกคืนนี่แหละครับผม นี่นะครับ มันจะเขียวแบบนี้ครับ แต่ว่าด้านล่างไม่แน่ใจเนาะคิดว่าด้านล่างนี่น่าจะน่าจะพอได้อยู่ อันนี้มันเป็นแค่การทดสอบนะครับผม เดี๋ยวผมจะโกยพวกที่มันเป็นเขียวๆหน้าข้างบนนี้ออกว่ามันจะเขียวลงไปถึงข้างล่างหรือว่าถึงก้นถังบ่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต ได้ตะกร้ามาแล้วครับ นี่นะครับ จริงๆมันเก็บมือนี่มันก็ได้เนาะ แต่ว่าผมล้างบ่ทันนะครับ มื้อนี้ก็ไปส่งมาแล้วสามสิบกว่ากิโลแล้ว มันบ่ไหวครับผม แต่ว่าถามถึงขนาดต้นขนาดลำต้นของเพื่อนนี่ได้เลยนะครับ อวบอ้วนเลยครับผม แต่ว่าเสียตรงที่ว่านี่แหละ อุ้ยหล่น มันเจอแสงนี่แหละครับ นี่ จริงๆกินได้นะครับ ถึงมันจะออกเขียวก็กินได้ เพราะว่ามันก็บ่ได้มีสิ่งเจือปนหรือสารเจือปนบ่ได้มีสารพิษบ่ได้มีอิหยังนะครับ เราก็ใส่แค่น้ำนี่แหละ แล้วก็มีเป็นฮอร์โมนของถั่วงอกทั่วไปนี่แหละครับ ผสมน้ำลดลดน้ำฮอร์โมนแค่นั้นเองครับบ่ได้ไปเพิ่มอีหยังเลย แต่ว่าน้ำนี่มันบ่ค่อยพอนะ ตรงนี้ ปั๊มมันน้อยนะครับ ปั๊มตัวนี้ตัวน้อยเดียวสามสิบห้าวัตต์เนาะ มันเป็นตัวแรกที่ผมเริ่มเพาะถั่วงอกนะครับ เป็นตัวแรก ผมก็บ่แน่ชัดบ่แน่ใจว่ามันต้องมันต้องใส่ขนาดจากกี่วัตต์เนาะ ตอนแรกๆผมก็หาข้อมูลผิดพลาดนิดนึง ก็เลยสั่งทาง Lazada มาก็กลายเป็นปั๊มตัวน้อย อ่า ก็คิดว่ามันจะใช้งานได้เนาะ จริงๆมันใช้ได้แต่ว่าถ้าเราใส่ถั่วหลายๆเนี่ย มันความหนาแน่นของถั่วมันหลาย ปริมาณน้ำมันบ่พอครับผม ถ้าเรา ถ้าเราเฮ็ดแบบว่าเอาไว้กินเองจากถั่วจากบ่เกินครึ่งโลหรือว่าจากครึ่งโลเนี่ย กำลัง กำลังสวยครับ ถ้าเป็นปั๊มน้อยตัวนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ถั่วนี่สองโลครึ่งนะครับ สองโลครึ่งนี่ ถ้าบ่เสียหายนะ ถ้าถั่วบ่เน่า คุณภาพเม็ดถั่วดีๆเนี่ย ถ้าถั่วบ่เน่าแล้วควบคุมน้ำ ควบคุม เอ่อ การใส่ฮอร์โมนหรือลดน้ำฮอร์โมนได้ สภาพพื้นที่ เอ่อ อำนวยกว่านี้นะครับ เอ่อ ต่อกิโลเนี่ยก็ได้เป็นสิบกิโลนะครับ พูดถึงถั่วงอก ถ้าเราใส่ถั่วลงไปโลนึงเนี่ยครับผม สองโลครึ่งเนี่ยยี่สิบโลกว่านี่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับ นี่ ผมค่อยๆเอาส่วนที่ว่าเราเห็นมันเป็นเขียวๆเนาะ เอาส่วนที่มันเป็นเขียวๆออกก่อน คือมันหลุดลงไปจากนี่มันก็ มันก็บ่ได้เขียวแล้วเด้ครับ สังเกต เอ๊บ สังเกตดีๆนะครับ นี่มันเริ่ม เริ่มเห็นแบบสีเหลืองปนขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะเขียวแค่อยู่หน้าบนๆแค่นั้นเอง มันจะเขียวแค่หน้าบนๆที่มันยืดออกมาแล้วมันมารับแสงนั่นแหละครับ อันนี้ถือว่าหนาแน่นเลยแหละ สองโลครึ่งนะ สองโลครึ่งนี่ผมคิดว่าได้เกิน คือยี่สิบโลนะบ่มีปัญหาแน่นอนครับในถังนี้เนาะ ยี่สิบโลบ่มีปัญหาแน่นอน เผลอๆพูดแล้วครับ ยี่สิบห้าโลพูดแล้วครับ ถ้ายี่สิบห้าก็คือ ผลลัพธ์มันก็คือถั่วหนึ่งต่อสิบนะครับ ถั่วลงไปเม็ดถั่วหนึ่งกิโลนะ ได้ถั่วงอกสิบกิโลครับผม อันนี้ถือว่าค่อนข้างมาตรฐานนะครับ ถ้าได้น้อยกว่านี้ก็คือหลุดมาตรฐานนะครับ เกิดจากหลายสาเหตุนะครับผม อู้ ออกมาเกือบเป็นเครื่องตะกร้า เกือบเครื่องตะกร้าแล้วเด้ครับพี่น้อง ยังบ่ลดลงไปเลยเด้นี่ สิบ่ได้ออกเป็นตะกร้าพุ่นเลยครับ นี่ถ้าน้ำมันบ่ค่อยพอมันจะเป็นอย่างซี่นะครับ นี่มันจะเน่านะครับนี่ คือมันเกิดความร้อน เกิดความร้อนในตัวของถั่วเราเอง แล้วน้ำมันลดไม่ถึงหรือว่าลดไม่พอหรือจำนวนน้ำเนี่ยมันน้อยไปนะครับ เม็ดนั่นแหละครับ ประมาณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นปั๊มน้ำตัวเล็กๆเนี่ย ก็คือมันไม่เหมาะที่จะมาลงถั่วงอกที่ใช้ปริมาณเกิน สองกิโลขึ้นมาแบบนี้นะครับ ครึ่งโลหรือว่าโลนึงเนี่ยก็พอได้นะครับผม ว้าว มันก็งามเลยครับ ต้นมันบ่แม่นน้อยเด้ครับนี่ เพียงแต่มันออกไปทั้งไปทั้งใบเขียวแค่นั้นเองนะครับ โอเคก็สรุปสั้นๆของคลิปนี้นะครับผมให้ให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องได้รับชมว่าคือเราสามารถเพาะได้นะครับ ถั่วงอกเนี่ยเพาะด้านนอกได้ แต่ว่าเราต้องคำนึงถึงเรื่องเอ่อแสงนะครับ เป็นหลักเลยครับผม เรื่องเรื่องสภาพอากาศเนาะเรื่องแสงแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องน้ำนะครับ ปั๊มน้ำควรจะเกินเอ่อสามสิบห้าวัตต์ขึ้นไปเนาะตัวที่ผมใส่นี่เป็นโซโบสามสิบห้าวัตต์นะครับผมประมาณห้าสิบห้ากำลังดีนะครับ ถ้าถ้าเพาะถั่วงอกเอ่อบ่เกินสองกิโลนะครับผมในถังประมาณเนี่ยครับแต่ผมใส่รู้สึกจะเป็นตัวที่ใส่ได้ดีที่สุดน่าจะเป็นเอ่อตัวเอ่อเจ็ดสิบวัตต์หรือจังใดนี่แหละครับผมโค้ดมัน ดับเบิลยู พี แปดร้อย เนาะถ้าจำไม่ผิด หรือว่าแปดสิบวัตต์นี่แหละครับ น่าจะเป็นตัวใหญ่ของเอ่อตัวใหญ่สุดของโซโบแล้วนะครับผมสั่งทาง Lazada นะครับอ่าโอเค เก็บไปเก็บมาคือสิเต็มพุ่นละครับ เต็มตะกร้าพุ่นละครับบาดนี้พี่น้องที่ได้เอื้อนผู้ใดเนาะมาเอาเอื้อนพี่น้องเท่าไหร่เนาะมาเอาบัดนี้ครับโอเคครับผม สรุปเลยเบิ้งนะครับ เบิ้งขนาดนี้ยังยังแบบว่ายังปิมปิมแค่ขอบนะครับ นี่จะเต็มตะกร้าแล้วนะครับ นี่ตะกร้านี่บ่น้อยนะครับ ถ้าเต็มตะกร้านี่ได้ประมาณเจ็ดกิโลนะครับนี่ <laughs> ถ้าเต็มตะกร้านี่ได้บวกลบประมาณเจ็ดกิโลครับผมโอเค ถั่วงอกอันธิกาพารวย ถั่วงอกของคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผมวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมอีกไม่รูปแบบนึงในการทดสอบทดลองเพาะถั่วงอกนะครับ นอกโรงเรือนโอเค นี่ก็เริ่มเริ่มซีบ่เห็นใบเขียวแล้วครับผมน่าจะปล่อยไว้เพื่อต้องล่างสมทบกับอีกไม้ถังหนึ่งด้านในในพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ออเดอร์กับประมาณสามสิบบวกเป็นอย่างน้อยแน่นอนครับผมขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผมกับการเพาะถั่วงอกนะครับเพาะถั่วงอกขายก็ครบสองเดือนกับอีกประมาณสองเดือนสามวันในการเพาะถั่วงอกของคนบ้านๆอุ๋ย channel นะครับผมเริ่มเริ่มเพาะวันที่หกนะครับผมวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้ก็เป็นวันที่วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็สองเดือนกับอีกประมาณสามวันนะครับผมในการเพาะถั่วงอกก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ก็คือเริ่มเพาะก็คือได้ขายเลย แล้วก็ทุกมื้อนี้ก็จากออเดอร์แค่บ่กี่ถุง ก็ตอนนี้ก็เริ่มไต่ขึ้นมาประมาณเอ่อสามสิบกว่าสี่สิบถุงอ่าสามสิบถึงสี่สิบกิโลต่อวันนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่อุดหนุนช่องคนบ้านๆอุ๋ย channel อุดหนุนเอ่อถั่วงอกของคนบ้านๆอุ๋ย channel อุดหนุนถั่วงอกอันธิกาพารวยถั่วงอกไม่ฟอกขาวไม่ฟอกสีครับผมมื้อนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย